ไม่สนหรอกไม่เท่าไร จะห่างสักพักก็เลิกกันไปเลยก็ได้ ยังมีที่อื่นให้ยืนมากมาย เจ็บหน่อยเดียวมันก็หายช่างมัน ทุกๆคำที่พูดไป ไม่แค่สักพักก็คิดว่าใจเป็นของฉัน แต่พอเริ่มห่างใจก็เริ่มสั่น ค่อยๆฟ้องว่ามันเป็นของเธอ ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันจะดีกันแน่ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่ เธอ ความหนาวเหน็บ นั้นสอนว่า จะพูดอะไรต้องคิดว่าทำได้ไหม จากนี้จะรู้ตัวเธอคือหัวใจ และความรู้สึกจะมีไว้ให้ดูแล ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันแน่ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ โอ้ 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 ยิ่งฉันเดินไปไกลจากก้าวหนึ่งยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แล้วเห็นไหมเห็นใจฉันเธอดีกันนะ เป็นไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็โลกเราจะเก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหมที่พูดไม่ได้ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ
ออกมาด้วย
ตามนั้นนะคะ
นะฮะที่จังหวัด6แต่นะฮะที่จังหวัด
ค่ะ
ถึงได้อันดับหนึ่ง
เป็นคำ ใช่แล้วนะคะเป็นคำสารภาพจากคนปากดีที่แท้
นะฮะ
ใช่
อยู่ไหนหัวใจอยู่ที่เธอ
นะฮะนั่นคือปากดีไม่มีที่ไปของน้องน้ำ AF7 นะฮะขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้หน้าที่ของสาวๆนะฮะพรุ่งนี้จะเป็นหน้าที่ของหนุ่มๆที่จะมาพร้อมคอนเสิร์ตด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะคุณโก้มิสเตอร์แจ็คแมนนะคะจะมาที่ New TV ค่ะแล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆกับคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 22 มีนาคมนี้ค่ะ
ครับผมนะติดตามแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณน้องน้ำนะฮะในฐานะของเด็กดื้อปากดีนะฮะตอนนี้กลับไปที่ ปากหวานอย่างคุณไอรีนนะฮะแล้วก็ปากสวยได้รูปแล้วกันนะฮะอย่างคุณภูรินารีครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ลุ้นปากเลยใช่ไหมฮะ <laughs> ว่าจะเอาปากอะไร
ค่ะขอบคุณทั้งสามท่านนะคะค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่นิว108นะครับบริจาคเลือดแล้วไปไหนนะครับอยู่ที่หน้า7นะครับขอสั้นละกันอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเกิดปัญหาเรื่องของภาวะการขาดแคลนเลือดนะครับซึ่งเลือดนี้ก็จะไปช่วยคนไข้แล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วยมาร่วมกันให้โอกาสให้ชีวิตนะครับด้วยการบริจาคเลือดอย่างสม่ำเสมอนะครับนิว108แจกจันทร์ศุกร์ที่ MRT และ BTS ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะจินวอร์วิกอาดิดาสสบายจิตยูนิโคลสำหรับเสื้อผ้าของพวกเราทั้งหมดนะคะวันนี้เราทั้ง5คนพร้อมกับทีมข่าวต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอดอยจัดไปดอกกล้องสั่น เกิดอะไรขึ้นวะ แย่งกล้องผมเฉยเลยพี่พูด
อ๋อใช่ค่ะที่
โซ่ทำเป็นไอ้นะเป็นไอ้
มันเป็นคีย์ปกติ ใช่ คีย์ที่ฟัง คีย์ปกติที่ฟัง ใช่ยังไม่ได้เพิ่ม เป็นได้แค่สดเรา